สวัสดีครับบ่เว้าหลายแย่ห้างครับมานี่ จัดเลยครับ เบิ่ง น้องน้อยครับนะอาการ ขาหน้าด้านซ้ายนะครับนะเจ็บครับนะเพิ่งจะ มาถึงที่กินหญ้าเลยเพิ่นทกขาแปลกๆเลยมาเก็บข้อมูลนี่ก่อน เป็นจังไดนั่นนะครับ เกิดจากโอ้เหยียบไม้ค่าครับไม้ค่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม้เขางามครับน่าจะให้ดูก่อนเขาไก่ไม่ค่อยได้ด้วยครับเนาะตัวนี้แต่มันตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เอาออกได้ครับตัวนี้ให้เบิ่งกันนี่ เล็บเพิ่น สักพักแล้วมันเหยียบพื้นมาได้ครับนะ ไม้เขางามหรือว่าเล็บเพิ่นฉีก อืม นี่มันเป็นยังไง ไกลๆว่ากันนะให้เบิ่ง หน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อยไปได้หน่อย ให้เบิ่งขาเป็นยังขาให้เบิ่ง อืม ซีดปออกนั่น มานี่เบิ่งกันนะ หมูอยู่นี่ละ เหยียบไม้หรือว่าขีดไม้เข้าไปฆ่าหรือยังไง ยังได้เสียวออกได้เบิ่ง แนวพี่เบิ่งเด้อ อย่ามาไกลเร็ว เออให้เบิ่ง เป็นจังไดคือจัง ฉีกบ่คือจังได หืม มานี่มา ได้บ่นั่น เข้าไกลบ่อยากได้เลยเลย ปัญหานะงัวแคะ งัวเข้าไกลบ่ค่อยได้นี่ครับปัญหา บางอารมณ์ครับอยู่ในคอกก็ได้อยู่ แล้วก็มาสนสะพายเพิ่นโอ้นั่นค่าอยู่นั่นรุดบ่ ไม่สิรุดหรอบ่ โอ้แทงเข้าไปนี่เล็บเลยตัวนี้ โอ้แน่สั้นไปสั้นมาจะรุดครับ เกือบเหมือนจะรุดแล้วครับเนี่ย ไปคีบไปสิครับอ้าวรุดแล้วครับอ๋อได้ละสบายละ รุดแล้วให้เบิ่ง ยามปกติแล้วเนาะโอ้ในรุ่นต่างโดนเนาะ เห็นปะ ให้เบิ่ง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  นี่ครับตัวการ นี่ ไม่นี่ครับ เข้าไปครับนี่ ก็ไปยัด ยัดก็ไปยังสี่ครับนี่ พอยัดก็เสียใบสีเป็นลายตั้งยังสี่ครับนี่ มันก็เหยียบลงบ่ได้ครับนะ เหยียบลงบ่ได้เฮ็ดให้ ยางกระเพกกระเพกครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ถือว่า โอเคครับ เค โอ อะ ตกใจหมดครับนะ รีบทำคลิปเลยตกใจหมด นี่ก็น่าจะอยู่ครับเนี่ยเขียวๆนี่ ถือฝนมาเมื่อวานนี่ฝนน้อยๆแต่ว่าก็สดขึ้นมาเนี่ยอยู่นี่หมู่นี่น่าจะ วันนี้ถ้าเพิ่นอยู่นี่ก็ ใส่เพิ่นกินนี่ซะก่อนเพราะว่าอากาศน่าจะมีฝนอีกอยู่มั้งครับนะ ตามที่เพิ่น ประกาศมาหรือว่าเพิ่นคาดคะเนนะครับ กินอยู่แถวนี้ก็น่าจะเนาะหญ้าหมู่นี่น่าจะเอาอยู่นะครับนะโอ้เพิ่นไปกินในน้ำก็กินแล้วเนาะ นี่เนาะ หน้าน้องถ้าแม่ย่อยแม่น้อมนี่ครับเนาะ หน้าน้องน้องนา นี่ครับ กินกันอยู่นี่ กินมันนี่ก็น่าจะอยู่ครับนะโอ้ยมันตกใจหมด ฟ้าวเลยครับเนาะทำคลิปเลยด่วน ทำคลิปด่วนเพราะว่าหยัง มันจะได้มีข้อมูลครับนะ เพิ่นสาเหตุเพิ่นอย่างไรตามที่บอกมาเรื่อยๆครับเนาะ ที่ทำคลิปนั่นก็คือส่วนหนึ่งก็คือ เอาไว้ถ้าเบิ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ให้ ทุกท่านที่ติดตามที่เขามาเบิ่ง ได้เบิ่งได้ ความเพลิดเพลินนะความรู้ก็บ่หลายปานใดครับนะครับเป็นเป็นวิถีนะครับนะ เป็น วิถีส่วนตัวนะประมาณว่า มาเลี้ยงงัวจังซี่ล่ะมือหนึ่งมือหนึ่ง แล้วแต่ไปครับมือต่อมือครับเนาะ สภาพเรา เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเนาะ ถ่ายทำไปจังซี่ล่ะเนาะ บางที่ก็มีหมู่บางที่ก็บ่มีหมู่ครับนะ ที่ก็มาตะขอกเจ้าของข้างหลังนี่ก็จะเป็นคอกเจ้าของมันส่วนหลายนะครับเนาะเพราะว่า อืม อืมคือฝนสิมาอากาศสิอยู่ในทงใดเพราะว่างัวหลายขึ้นแล้วมันที่เลี้ยงมันน้อยลง เนาะSanMinifarmก็ต้อง โอ้ดูแลให้ได้นะครับนะตอนนี้สิบเจ็ดตัวนะครับนะสิบเจ็ดตัว นะก็จะ เสียงเครื่องเสียงเกี่ยวรถเกี่ยวเขา ตกแก้ว่าแต่เสียงฝนนะครับนะ ส่วน เอ่อ ชายสามกับไข่แน่แล้ว เสาว่าสิเอาอมเกลือเป่าก็ลืมนะกินข้าวแล้วเพิ่นมาคิดพ้อย่านเพิ่นแสบตานะครับนะ มื้อแลงมื้ออื่นพุ่นละนะมื้ออื่นยามเช้าพุ่นละเนาะตามที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกมาดีครับนะอันนี้พากันลืมๆไปเนาะ มันตะกี้กับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ไปจังซั่นเนาะก็ลืมๆไปดีนะครับที่บอกมาเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับนะ เอ่อ สิไใส่เพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า เช้าเพิ่น ลืมซั่นเด้ เพราะว่า <laughs> ภารกิจแนวนั้นแนวนี้เนี่ยเพิ่นลืมเอาเกลืออมเกลือเป่าเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไข้แน่ขึ้นแล้วล่ะเนาะ ทางขวาสำหรับชายสาม อยู่บ่ หญ้าจังซั่นก็น่าจะอยู่นะครับนะ อยู่ให้บ่ ตะพื้นตะพื้นยางตะเลิดตะเลย ขึ้นมาแล้วบ่อยากอยู่เลยนะ บ่อยู่ยางบลัดครับนะ ตีกันมากน่าจะอยู่ครับนะนั่น พอได้ขึ้นปุ๊บยางปั๊บครับพอกลมครับนะ ไปพุ่นละนั่นนั่น ย่างไปหาเครื่องครับนะ เครื่องรถพุ่นละเสียงดังอยู่พุ่นละ เสียงเขาเกี่ยวเขาพุ่นครับหู้ดีครับนะ ย่างไปหาทางเขานะครับทางพุ่น เอาไปอย่างนะเขา ไปลัดงัวซะก่อน เป็นตาอยู่เลยครับนะ แต่บ่อยู่ ย่างไปหาทางพุ่นเป็นทางเขาหน้าปังครับนะ เสียงเครื่องงานเห็นบ่ หลายๆกันมาแล้ว บ่มีหยังครับ หลายๆมาแล้วครับนะ ไปอย่างเดียวครับนะนั่นนั่น โดยธรรมชาตินี่ต้องกินนะครับนะ เพราะว่ามันบ่มีหยังช่วงนี้ ออกมาใหม่ๆซ้ำนะออกมาบ่โดนซ้ำต้องกินแล้วต้องอยู่แล้วเนาะ นี่จิงจ่อ เห็นคนก็สิตีกลับแหน่หน่อย นะนี่จิงจ่อเริ่มสดขึ้นมาเนี่ยนะ นี่ ตัวนี้คือตัวดีครับนะ มื้อนี้ตัวนี้ตัวดีครับนะ พ่อฝัน กลับ กลับดู แนมหน้า แนมหน้าคิดว่าเฮาสิบ่เฮ็ดหยัง เจอ จัดไปเพี้ยหนึ่งนะครับนะ นั่น เราอยู่ก็ต้องรัดครับ แม่แดงครับว่าสิเหื่อยเชือกแม่แดงครับอ่า นี่สมโชคอยู่ แต่ ว่าท่านใด ว่าจังใด คนสิไปใส่ไปทหารนะครับแต่นะ ลัดกลับไปพุ่น ไปพุ่นหญ้าอยู่พุ่นบ่ต้องมาสั่นหัวใส่ มาสั่นหัวใส่ หากันย่างหนี้ไปใส่ กลับออกไป ไปทางพุทธ อืมผู้ใดมา แสดงว่ามี งัวควายมาบ่โดนครับนะSanMinifarmมันอาจจะได้มานะครับนะช่วงนี้ โอ้หมากับพ่อหมาครับ นะ งานนี้ถืออยู่หมู่นี่ก็มากวนคนเดิน เออ เอ้ย คนอยู่เฉย ตัวนั้นย่างตัวนี้ อืม นี่หนึ่งก็หิวน้ำเนี่ยครับ หิวน้ำน้ำ เนาะ น้ำขึ้นที่พุ่น หิวบ่ปานใดดอกออกมาใหม่ๆนึง แดดก็บ่แดดนะ แล้วกันย่างไปใส่ ครับบ่อยู่ครับมื้อนี้ รัดสะกอนครับ เบิ่งจักรอบกันครับนะอยากมาเองครับนะ ต้องรัดให้ได้ครับ มื้อนี้อากาศบ่ร้อนสามารถนั่งตาก ทงตากกลางๆเดินได้ครับนะ เขียวจังหน่อยกันมื้อนี้ บ่ได้ ปล่อยตามเลยซุมือโอ้ยกล่องก็ไปตัวทิพย์ตัวแดนละอะ โอ้ของหน่อยเฮาสิมาหยัง ไม่หาหญ้าให้บ่ ให้สามเอ้ยเห็นไหมกินเครือบ่ เอานี่ จึงดับแล้ว ดื้อครับนะเผลอบ่ได้นะ ตำเฮาเลย เผลอบ่ได้เด้นี่ หันหลังให้บ่ได้นะเตรียมตัวแล้ว ตาขวาเพิ่นนี่ครับนะที่ว่าเป็น ไอ้เนี่ยคือเป็นขี้ตานะครับทางที่บอกว่าสิเป่าก็ลืมซะนี่ นั่น ให้ละมูนึงไปใช่ละ ลงไปข้างล่างครับ ต้องรัดนะครับลังเทือครับ แต่เพิ่นสิไปต้องดักไว้ซะก่อนครับนะ ทันได้ดักไว้รู้สึกว่าได้ตีกลับก็จะจะมีอาการว่าเริ่มจะกินยาขึ้นมาแน่ครับนะถ้าจะปล่อยล่วงเลยก็จะไปเรื่อยครับเนาะ ไปเรื่อยๆโอ้กิน บ่ปานใดเครือนี่เนาะ ครับ ตีกลับขึ้นไปป้องเก้าพุ่นละครับเนาะจะได้ไปกินน้ำง่ายๆครับเนาะ แล้วก็น่าจะได้ไปพุ่นละพุทธกาหรือเปล่าหรือว่าใต้สะพานครับเนาะบริโซนนี้เนาะ ทางนี้กับทางน้องหอม หอมมูนนะครับจะมีน้องหอมมูนกับหอมธงนะครับเนาะ เออหอมเหมือนกันจักสิว่าจังไดครับเนาะซื้อคือกัน ซ้ำๆอยู่เองก็ยังสับสนครับ หอมกันจะเป็นสายนี่แหละครับสายนี้ลงไปพูนครับ เป็นห้องน้ำลงไปเนาะ เป็นห้องเป็นห้องว่ะ เป็นน้องห้องว่ะเอิญพิษเอิญเพี้ยนเป็นหอมเนาะ อันนี้ก็บ่รู้นะครับนะแต่ว่าเป็นเอิญหอมพระเอิญหอมนะครับนะ หอมมูลกับหอมธงนะครับนะ ที่ไปปล่อยนะเป็นหอมธง อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไป คร่าวๆประมาณนี้ครับการมาเลี้ยงก็นี่แหละครับเนาะ สมบ่แดดก็ดีครับ แต่มีหญ้าบ่แดดเนาะ ถ้าหน้าฝนก็เป็นยุงครับนะยุงกับแมงเนาะแมงหลาย ยุง ในป่าเขาป่าหกมีน้ำน้ำขังน้ำในป่ายุงก็เกิดเป็นยุงครับเป็นแมลงหลาย ก็จะยากน้ำยุงครับนะใส่เสื้อผ้าหนาๆเปียกจืดนะครับนะแฉะ ถ้าเกิดหน้าแล้งกันนี่ครับแห้งดีร้อนดี นะครับหญ้าก็บ่มีบาดนี้ แต่ก็จะโล่งครับนะ เบิ่งง่าย เขาน้ำกันน้อยนะครับนะแต่ถ้าหน้าฝนมาแถวนี้มาบ่ได้ครับนะ ก็จะได้ไปแค่อยู่ป่าอยู่ค่าตรงข้ามสะพานมูลไปนะครับส่วนหลาย ทางโซน หน้าปัง SanMinifarm ก็อาจจะ เขาได้แน่บ่ได้แน่แล้วแต่บางปีเพิ่นทำนาปังสองเทื่อนะครับปีนี้ มีแนวโน้มว่าจะ แล้งแน่นึงแล้วก็ เขา บ่มีราคาครับนาปังก็อาจจะ ห้าหกบาทครับกิโลนึงตันละ ห้าหกพันนะครับนะ ถ้าเป็นปกติเนี่ยสิบบาทนะครับนะเขาเกี่ยวไม้นะเขาสดนะ ของเขาหน้าปังนะเป็นพวกเป็นพวกเขาไปเฮ็ดแป้งนะครับนะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นมาเฮ็ดหลายพอโตมาปีนี้ครับได้หาหกบาทเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดรอบเดียวก็ดี มันแรงนำแล้วก็เพิ่น ผลผลิตได้น้อยนำนะก็ดีต่อเฮาเลี้ยงงัว ก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าหญ้าก็บ่ค่อยมีล่ะครับนะ แต่ว่าที่เลี้ยงก็ยังมีอยู่เอ้าคิดว่าเพิ่นสิมากินบ่กินครับนะ คร่าวๆซ้ำนี้ครับมื้อนี้เนาะเป็นจังไดกันแน่ครับเนาะ ดีมีแฮงสุขทุกคนภัยธรรมชาติเริ่มมาหลายแล้วนะครับเนาะเนาะก็รักษาสุขภาพกันครับนะร้อนๆหนาวๆแผ่นดินไหวอันนั้นนี่ โอ้ฝนลมเนาะ ก็ดูแลกันไปครับนะสู้ๆกันไปขอบคุณสำหรับที่มารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ